สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมานำเสนอพัดลมไอเย็นนะครับ รุ่นนี้สามารถใช้งานได้โดยการใช้ power bank นะครับ หรือว่าสายชาร์จมือถือทั่วไปเลย ก็ถ้าซื้อตอนนี้นะครับ เรามีแผ่นเย็นนะครับ เอาแช่ตู้เย็นแช่น้ำสามารถเอาใส่บนฝาได้นะครับ ช่วงนี้เรามีแถมให้อยู่นะครับ หนึ่งอันต่อหนึ่งแผ่นนะครับ ก็สังเกตครับ อุณหภูมิลดลงเรื่อยๆครับ การทำงานก็จะมีพัดลมอยู่ มีไอน้ำนะครับ มีพัดลมอยู่ 3 สปีดนะครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ แล้วก็เปิดไอน้ำได้ 3 ระดับครับ ความเย็นก็จะลดลงเรื่อยๆครับ ถ้าเราเปิดไอน้ำ ตัวนี้ก็เปิดไฟได้ครับ มีสีไฟสลับให้นะครับ ตัวนี้ก็ตั้งเวลาปิดนะครับ หลักการใช้งานก็เสียบ power bank นะครับ หรือว่าสายชาร์จมือถือทั่วไปเลยครับ เรามีสายแถมให้นะครับ แต่ว่าหัวปลั๊กคุณต้องหาเองนะครับ ก็เปิดฝามาครับ ก็สามารถใส่น้ำแข็งได้ หรือว่าแผ่นเจลเย็นนะครับ วิธีใช้แผ่นเจลเย็นนี้นะครับ ครั้งแรกถ้าคุณได้ไปนะครับ ให้เอาไปแช่น้ำก่อนนะครับ 3-5 นาทีครับผม เสร็จแล้วออกมาผึ่งให้แห้งครับ พอแห้งเสร็จค่อยไปแช่ช่องฟรีซครับ ถ้าเย็นแล้วก็เอามาใส่ข้างในนะครับ อย่าลืมนะครับ เอาไปแช่น้ำก่อน 3-5 นาทีนะครับ แล้วก็เอาไปผึ่งลมนะครับ แล้วค่อยไปแช่ตู้เย็นนะครับ ครั้งแรกให้ได้ไปครับ ก็ลมก็จะแรงอย่างนี้ครับ เย็นครับ ส่วนคนที่ถามมาว่า อัตราส่วนสูงต่ำอะไรยังไง เดี๋ยวเราวัดให้ครับ ความสูงนะครับ นี่นะครับ ความสูงจะอยู่ที่ 25 เซนหรือว่า 10 นิ้วครับ ความกว้างนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 20 เซนครับ ก็ใช้งานได้ดีครับ เย็นครับ เครื่องไม่เล็กนะครับ อันนี้คือขวดน้ำดื่มแช่ตู้เย็นบ้าน 1 ลิตรนะครับ ก็จะเป็นไอเย็นอย่างนี้ครับ สังเกตครับ อุณหภูมิครับ ลงเรื่อยๆแล้วครับผม จากเมื่อกี้ครับ สนใจ 085-722-2212 นะครับ ราคาเพียง 259 บาทครับผม ขอบคุณมากครับ